สวัสดีครับ กลับมากับคลิปสอนเล่น Starward part ที่ สาม นะครับ กับนายหอยทากนะครับ หรือ SnailBot นั่นเอง สำหรับคลิปก่อนหน้านี้เราโฟกัสไปที่เรื่องการหลบหลีกนะครับ แล้วก็การเคลื่อนที่ต่างๆ ทีนี้คลิปนี้เรามาดูกันบ้างว่าเราจะโจมตียังไงให้โดนหรือมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ อย่างแรกเลยคือเข้าใจว่าเราจะโจมตีศัตรูเราโดนได้ยังไง หลักๆแล้วเนี่ยการที่เราจะโจมตีศัตรูให้โดนได้เนี่ยมันจะมาจากสองข้อครับ ข้อแรกก็คือศัตรูเนี่ยไม่ได้มองมาที่เรา เช่นศัตรูกำลังโจมตีเพื่อนเราอยู่นะครับแล้วเราก็โจมตีจากด้านหลังหรือด้านข้างของเขา แล้วศัตรูไม่ทันมองมาที่เราก็จะโดนเราโจมตีได้ หรือข้อที่สองก็คือเราสามารถดักจับศัตรูได้ในช่วงที่เขา มีจังหวะคาใต้ติดเวอร์เนียหรือกำลังลงพื้นนะครับนั่นคือจังหวะที่ตัวอยู่กับที่นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราบริหาร boost หรือว่าการควบคุมตัวละครของเราเนี่ยไม่ให้อยู่กับที่ตลอดเวลา กับเราสามารถ landing อย่างปลอดภัยได้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ผมก็เลยต้องสอนเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นก่อนในสอง part แรกถ้าเกิดเรา landing พลาดหรือเราใช้ท่าโจมตีพลาดเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์โดนยิงได้ง่ายๆนะครับ หลักๆเนี่ยก็จะมาจากสองข้อนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยมันจะมีเทคนิคยังไง เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเคยเป็นกันใช่ไหมครับ ศัตรูไม่ได้มองเราก็จริง แต่เขาหลบเราได้หมดเลย หรือเราพยายามจะดักโจมตีศัตรูตอนเขากำลังลงพื้นนะครับ แต่เอ๊ะทำไมยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่เคยโดน เขาสามารถหลบออกได้ก่อนตลอด มาดูกันนะครับ เอาอย่างแรกก่อนเลย เราจะโจมตีศัตรูที่ไม่มองเรายังไงให้โดนได้อย่ายิงในวิถีเดียวกับเพื่อน สมมติว่าเพื่อนเนี่ยยิงมาจากทางทิศเหนือนะครับ ศัตรูอยู่ตรงกลาง การโจมตีของเพื่อนเนี่ยมาจากทางทิศเหนือ ถ้าศัตรูเขาต้องการจะหลบการโจมตีจากเพื่อนเราเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะหลบไปทางซ้ายกับขวานะครับ หรือว่าทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก ถ้าสมมติว่าเราอยู่ทางด้านเดียวกันกับเพื่อน หรืออยู่ด้านหลังศัตรูนะครับ การโจมตีของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในแนวเดียวกับเพื่อน สมมตินะครับว่าเรากับเพื่อนเราเนี่ยโจมตีศัตรูพร้อมกันในการยิงกระสุนไปหนึ่งนัด แล้วศัตรูเนี่ยหลบไปทางขวา หรือว่าทิศตะวันออกนะครับ เขาหลบแค่ครั้งเดียวเขาก็จะหลบการโจมตีของเราทั้งคู่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะพยายามโจมตีศัตรูให้ได้เนี่ยเราควรจะอยู่เป็นระนาบแบบตัว L ครับ ถ้าเกิดเพื่อนเรายิงจากทิศเหนือเราก็ควรจะอยู่ทางทิศตะวันออกหรือทิศตะวันตกนะครับ ถ้าเกิดศัตรูกำลังหลบการโจมตีของเพื่อนเราเนี่ยแล้วเขาหลบซ้ายขวากระสุนของเราเนี่ยบางทีก็อาจจะโดนศัตรูได้ง่ายขึ้นต่อให้เขา step หลบแล้วก็ตามเพราะมันยังอยู่ในระนาบเดียวกันอยู่ หรือถ้าเกิดเขาบังเอิญหันมามองเราเขาหลบการโจมตีของเราเขาก็จะหลบเข้าไปในวิถีกระสุนของเพื่อนเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดต้องการจะประกบศัตรูคนไหน หรือต้องการจะปิดงานนะครับ พยายามยืนเป็นตัว L กับเพื่อน ต่อมานะครับคือการจับจังหวะที่ศัตรูกำลังลงพื้นหรือศัตรูใช้ท่าต่างๆนั่นเอง ตรงจุดๆนี้อาจจะดูยากสักเล็กน้อยเนื่องจากว่า แต่ละตัวละครเนี่ยมันมีจังหวะลงพื้นหรือจังหวะที่หยุดอยู่กับที่ไม่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่น Shadow หรือ Cygnus นะครับ สองตัวนี้มีการเคลื่อนที่แบบพิเศษนั่นก็คือวิ่งระนาบกับพื้นนะครับซึ่งการเคลื่อนที่แบบนี้ทำให้จับยาก ช่วงที่เขาหยุดเพื่อเติม boost เนี่ยตัวละครก็จะไถลไปข้างหน้าหรือบางทีเขามีเทคนิคการลงพื้นที่ทำให้ re-boost ไวกว่าตัวละครอื่นๆนะครับหรือตัวละครอย่างกิฟฟินที่สามารถเปิดโหมดปีกเพื่อทำให้ใช้ boost น้อยลงและโยกหลบการโจมตีเราได้แล้วเขาจะลงพื้นเมื่อไหร่เนี่ยเขาก็สามารถกดหมุนตัวลงพื้นได้ทันทีเพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเรารออย่างเดียวรอให้เขาลงพื้นอาจจะไม่ทันหรืออาจจะโดนโจมตีสวนกลับมาก่อนได้ทีนี้เราต้องมามองในฝั่งของคนหลบมั่งว่าเขาจะหลบยังไงเมื่อเขาโดนโจมตีเนี่ยเขาก็จะ dash หลบจริงไหมครับหลังจาก dash เสร็จแล้วเนี่ยมันมีหลายตัวเลือกมากแต่หลักๆแล้วมันมีสองอย่างก็คือเรา boost ต่อเพื่อที่จะเคลื่อนที่ไปทางด้านอื่นแล้วก็จะโจมตีนะครับหรือเราจะรีบลงพื้นช่วงจังหวะลงพื้นนี่เองนี่คือช่วงจังหวะที่เราจะจัดการศัตรูได้เวลาจะโจมตีศัตรูที่กำลังจะลงพื้นนะครับพยายามยิงก่อนที่เขาจะลงพื้นไม่ใช่เขาลงพื้นเสร็จแล้วดูจากตัวอย่างนะครับสังเกตว่าถ้าเกิดเขาลงพื้นในจังหวะที่ผมยิงไปแล้วพอดีเนี่ยเขาจะไม่สามารถหลบการโจมตีผมได้ทันได้เพราะเขาจะติดสถานะสตันจากการที่ลงพื้นไป re-boost ก่อนนะครับแล้วเนื่องจากว่ายิ่งใช้ boost เยอะ ก็ต้องใช้เวลารีนานถ้าก่อนหน้านี้เราทำการยิงกดดันให้เขาใช้ boost มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วเรายิงปิดงานตรงเนี้ยเขาก็จะมีโอกาสโดนยิงง่ายขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ในทางกลับกันเนี่ย เวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้องระวังบางคนด้วยที่เขาชอบหลอก boost เขาจะพยายามบินต่ำๆเรียบพื้นแล้ว re-boost บ่อยๆทำให้เราไม่สามารถคาดเดา boost เขาได้นะครับ รวมถึงบางคนเนี่ยเขาเลือกที่จะ boost แล้วตอนที่ตัวใกล้ถึงพื้นเนี่ยเขาก็ boost ต่อนะครับทำให้กระสุนที่เราพยายามดักเขาเนี่ยไม่โดนเราก็ต้องยิงเพิ่ม และในจังหวะที่เราพยายามยิงเพิ่มเนี่ยบางทีอาจจะเป็นช่องว่างของเราที่เรา boost หมดเสียเองเขาก็โจมตีสวนกลับมาเพราะฉะนั้นเรื่องการบริหาร boost เนี่ยสำคัญมากๆนะครับหลักๆก็จะเป็นจากสองข้อนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเกมด้วยเพราะว่าไม่ใช่ว่าคุณจะต้องมารอดักเขาลงพื้นเสมอนะครับหรือว่าต้องรอไปประกบ ยิงพร้อมกับเพื่อนอย่างเดียวบางทีเนี่ยเรายิงแลกกันแล้วเราเห็นบางจังหวะที่เขาพลาดท่าเช่นเขาไม่ยอม step หลบเนี่ยเราอาจจะใช้ท่าโจมตีบางท่าที่มันมีการล็อกเป้าที่แม่นๆนะครับเช่น missile หรือว่ากระสุนที่มันพุ่งเร็วๆนะครับหรือเราเห็นเขาใช้บางท่าเนี่ยที่มันต้องหยุดอยู่กับที่เพื่อใช้เราอาจจะใช้กระสุนที่เร็วกว่าเขาเข้าไปโจมตีเขาก่อนหรือว่าตอนที่เขากำลังโจมตีโดยการใช้กระสุนยิงอะไรพวกนี้เราอาจจะเข้าประชิดเขาแล้วก็เข้าไปฟันเขาก่อนได้ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part นี้ part นี้อาจจะฟังดูยากเล็กน้อยนะครับเนื่องจากมันไม่มีเทคนิคที่ตายตัวหรือสูตรสำเร็จในการโจมตียังไงให้โดนเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละเกมผมเพียงได้แค่แนะนำเบื้องต้นว่าเราควรจะทำอะไรนะครับอีกเรื่องที่ผมอยากจะแนะนำครับการดู replay เนี่ยค่อนข้างสำคัญถ้าเราแพ้อะไรมาบางทีเราควรจะย้อนดู replay ว่าเราแพ้เพราะอะไรอะไรทำให้เราโดนโจมตีในจุดๆนี้ทั้งๆที่เรามั่นใจว่าเฮ้ยผม step แล้วนะเฮ้ยผมการ์ดแล้วนะมันยังโดนท่าโจมตีนี้อยู่ได้ยังไงบางทีเราย้อนไปดูเนี่ยอาจจะค้นพบว่าเฮ้ยตรงเนี้ยเราคิดว่าเรา step แล้วแต่จริงๆไม่ใช่เรากด step ไม่ติดหรือเราไม่ควรใช้ท่าโจมตีท่านี้เลยในจังหวะนี้นะครับมันทำให้เราอยู่กับที่แล้วศัตรูเนี่ยที่เป็นตัวละครที่มีกระสุน sniper เนี่ยก็สอยเราได้อะไรพวกนี้เรียนรู้จากความผิดพลาดตัวเองครับเรียนรู้จากศัตรูของเราที่เขาเก่งกว่าเราดูว่าเขามีเทคนิคยังไงแล้วก็ค่อยๆเอามาปรับใช้กับตัวเองอะไรที่คุณไม่ถนัดคุณก็ไม่จำเป็นต้องทำเช่นบางคนเขามี combo ในการลากยาวใช่ไหมครับแต่ว่าคุณไม่ค่อยถนัดท่านั้นกับคุณกลัวว่าคุณจะโดนขัดระหว่าง combo บ่อยก็อาจจะใช้ combo สั้นๆก็ได้แล้วแต่คนนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ